5 อันดับจักรยานเสือหมอบสัญชาติอเมริกามีอะไรกันบ้างเรามาดูกันครับ จักรยานในอเมริกามีประวัติยาวนานเหมือนกันครับ แต่จะพีคจริงๆ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 หรือยุคหมุนน่องของแลนซ์อาร์มสตรองนั่นเอง หลังจากนั้นจักรยานสัญชาติอเมริกาก็มีการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องจบจนปัจจุบัน ดังนั้นอเมริกาจึงเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมจักรยาน จนมีแบรนด์ชั้นนำของโลกที่ทุกคนรู้จักอย่างมากมาย โดยจัดอันดับได้ดังนี้ อันดับ 5 แบรนด์ ENVE แบรนด์ที่มีชื่อเสียงด้านการผลิตชิ้นส่วนของจักรยานคุณภาพสูงระดับพรีเมียม ปัจจุบันได้พัฒนาเฟรมจักรยานเสือหมอบที่มีคุณภาพระดับ high-end เช่นกัน อันดับ 4 Felt ที่ก่อตั้งโดยจิมเฟลต์ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องแอโรไดนามิกจนได้ฉายาราชาแห่งเทคโนโลยีจักรยานแอโร อันดับ 3 Cannondale ผู้ที่มีชื่อเสียงในด้านเทคโนโลยีและการออกแบบที่ทันสมัย ไม่ว่าเทคโนโลยีในเรื่องน้ำหนักที่เบา และการทำสีที่มีลวดลาย จนใครๆเห็นก็หลงใหล อันดับ 2 Trek แบรนด์ยอดนิยมสำหรับคนไทยแบรนด์หนึ่งตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อด้วยซ้ำ ซึ่ง Trek นั่นเองขึ้นชื่อด้วยเรื่องเทคโนโลยีระบบลดการสั่นสะเทือน ขั้นสูง เช่นตัวแยก ISO Speed ซึ่งช่วยเพิ่มความสบายและความนุ่มนวลบนพื้นที่ขรุขระ และอันดับหนึ่งแบรนด์ยอดนิยมสำหรับคนทั่วโลกและคนไทย ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าต้องเป็น Specialized เป็นจักรยานที่เด่นในเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีทางอากาศพลศาสตร์ และ Body Geometry Fit ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อปรับปรุงหลักสรีรวิทยาของผู้ปั่นนั่นเอง